สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันนะครับ วันนี้เรามีเรื่องใหม่ที่น่าสนใจมากๆ คือเอ่อส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ที่กำลังจะเปิดให้บริการเข้าไปถึงในเมืองทองธานีเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ว่าส่วนต่อขยายนี้จะเข้ามาช่วยเรื่องการเดินทางในโซนนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันจากข้อมูลล่าสุดเลย ที่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อม และก็ข้อมูลความคืบหน้าโครงการด้วย เป้าหมายก็คืออยากให้เห็นภาพรวมชัดๆนะครับ ทั้งสถานีใหม่การเชื่อมต่อ แล้วก็ที่สำคัญกำหนดเปิดให้บริการ
แล้วก็มีข่าวดีเรื่องให้ทดลองใช้ฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้น่าตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราลงรายละเอียดกัน
ได้เลยค่ะ
เอาภาพใหญ่ก่อนนะครับ คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูเส้นทางหลักเนี่ย ช่วงแครายมีนบุรี อันนั้นเปิดไปแล้วเมื่อพฤศจิกายน หกหก นะครับ เป็นระบบโมโนเรล ยาว สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร มี สามสิบ สถานี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้ก็คือ ส่วนที่ต่อขยาย แยกออกมาจากสถานีศรีรัตน์หรือ พี เค สิบ บนเส้นทางหลัก ตรงเข้าไปในเมืองทองธานี
ถูกต้องค่ะ ส่วนต่อขยายนี้ก็ยังเป็นระบบโมโนเรลเหมือนเดิมนะคะ ระยะทางก็ประมาณเอ่อ สองจุดแปด กิโลเมตร คือจริง ๆ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายภาครัฐนะคะ ที่ต้องการจะขยายระบบขนส่งสาธารณะให้ครอบคลุมมากขึ้น
ก็คือสนับสนุนให้คนใช้รถสาธารณะ ลดรถส่วนตัว
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็หวังผลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ผลจริง ๆ ก็คงต้องดูกันยาวๆว่า คนจะเปลี่ยนมาใช้เยอะแค่ไหนนะคะ
ครับผม แล้วส่วนต่อขยายนี้ มีสถานีใหม่อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ
มี สอง สถานีใหม่ค่ะ คือสถานีแรก เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง ชื่อเต็มๆก็คือ Impact เมืองทองธานีค่ะ
อ๋อ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง Impact เมืองทองธานี
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกสถานีคือ เอ็ม ที ศูนย์สอง ทะเลสาบเมืองทองธานี
ทะเลสาบเมืองทองธานี
ค่ะ จุดเด่นมันอยู่ที่การเชื่อมต่อนี่แหละค่ะ อย่างสถานี เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ก็จะใกล้กับมสุโขทัยธรรมาธิราช โรงเรียนวัดผาสุกมณีจักร แล้วก็ตัวอาคาร Impact เลยค่ะ
Impact นี่คือมีทางเชื่อมเลยไหมครับ
มีค่ะ เขาทำเป็น Skywalk เชื่อมเลยสะดวกมาก ๆ แล้วก็ยังเชื่อมไปซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สามสิบเก้า ได้ด้วย
สะดวกเลยนะครับ แล้วสถานี เอ็ม ที ศูนย์สอง ล่ะครับ ทะเลสาบเมืองทองธานี เชื่อมไปไหนได้บ้าง
สถานี เอ็ม ที ศูนย์สอง ก็ตามชื่อเลยค่ะ ใกล้กับทะเลสาบเมืองทองธานี แล้วก็มีสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์อยู่ใกล้ๆ
ครับ
แล้วก็ยังเชื่อมต่อไปพื้นที่อื่น ๆ ของ Impact ได้ แล้วก็ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สามสิบเก้า ก็ไปได้เหมือนกัน ก็ถือว่าครอบคลุมจุดสำคัญสำคัญในเมืองทองธานีได้ดีพอสมควรเลยค่ะ
โอเคครับ ทีนี้คำถามสำคัญที่ทุกคนรอเลยครับ เมื่อไหร่จะได้ใช้ครับเนี่ย
อ่า ข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ จากที่รมชคมนาคมท่านลงพื้นที่ไปเมื่อ สิบหก พฤษภาคม หกแปด เนี่ย มีข่าวดีมากๆค่ะ
ครับ
คือจะเริ่มเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการฟรีค่ะ ฟรีเลยตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นต้นไป
โอ้โห ยี่สิบ พฤษภานี้แล้วทดลองฟรีเลย
ใช่ค่ะ ทดลองใช้ฟรีก่อน แล้วก็จะไปเริ่มเก็บค่าโดยสาร เปิดบริการเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบจริง ๆ เนี่ย วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ แล้วช่วงทดลองฟรีนี่เขามีรายละเอียดเรื่องเวลาเดินรถความถี่อะไรพวกนี้ไหมครับ
มีค่ะ ในช่วงทดลองฟรีนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาจะเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ
หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะขยายเวลาถึง ห้าทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
ส่วนความถี่ในการเดินรถคาดว่าจะอยู่ที่ทุกๆ สิบ นาทีค่ะ
ทุก สิบ นาทีก็ถือว่าไม่นานนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการประเมินเบื้องต้นนะคะ ว่าจะรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ หมื่นสามพันแปดร้อย คนต่อวัน ก็น่าจะเป็นช่วงทดสอบที่ดีเลยค่ะ ก่อนที่จะเปิดเต็มรูปแบบว่าจะจัดการได้ดีแค่ไหน โดยเฉพาะช่วงมีงานอีเวนต์ใหญ่ ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ เรื่องนั้นสำคัญมาก แล้วความคืบหน้าโครงการโดยรวมนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คือคืบหน้าไปเยอะมากแล้วค่ะ ข้อมูลณกลางเดือนพฤษภาหกแปดเนี่ยภาพรวมโครงการคืบหน้าไปกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
โห เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว เร็วนะครับเนี่ย เพราะจำได้ว่าตอนสิ้นปี หกหก เหมือนจะยังไม่ถึงขนาดนี้
ใช่ค่ะ ตอนสิ้นเดือนธันวาหกหก ตอนนั้นภาพรวมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองค่ะ นี่ก็ถือว่าเร่งมาได้เยอะมาก การที่เตรียมจะเปิดให้ทดลองใช้เร็วๆนี้ก็สอดคล้องกันดีค่ะ
ครับผม แน่นอนว่าการเปิดส่วนต่อขยายนี้ ก็น่าจะส่งผลดีมากๆกับคนที่ต้องเดินทางไป Impact นะครับ
แน่นอนที่สุดค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่มีงานใหญ่ ๆ อย่างเร็วๆนี้ก็จะมีงาน ไทเฟกอนุกะเอเชีย สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ งานใหญ่เลย
ค่ะ หรืองานคอนเสิร์ตต่างๆ ที่จัดที่นั่นเป็นประจำ การเดินทางก็จะสะดวกขึ้นมากเลยค่ะ ช่วยลดปัญหาการจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะไปได้เยอะ ซึ่งปกติก็คือติดมากอยู่แล้ว
จริงครับ
แล้วก็ยังคาดกันว่าจะช่วยดึงผู้โดยสารให้กับสายสีชมพูโดยรวมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อย่างข้อมูลเดือนมีนาคม หกแปด เนี่ย เส้นทางหลักมีผู้โดยสารตั้ง หนึ่งจุดหกหก ล้านคนเที่ยวต่อเดือนเลยนะคะ
ก็ถือว่าเยอะนะครับ
ค่ะ ซึ่งทางผู้ให้บริการเขาก็เน้นย้ำเรื่องมาตรการความปลอดภัย การอำนวยความสะดวกต่างๆ โดยเฉพาะช่วงพีคที่มีกิจกรรมใหญ่ ๆ ค่ะ
ครับ สรุปแล้วก็คือการเปิดส่วนต่อขยายสายสีชมพูเข้าเมืองทองธานีนี้ ถือเป็นอีกก้าวสำคัญเลยนะครับ ของการพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้า ในกรุงเทพและปริมณฑลทำให้การเดินทางเข้าออกพื้นที่สำคัญอย่างเมืองทองธานี สะดวกสบายขึ้นมากจริง ๆ
ค่ะ ด้วยระบบขนส่งสาธารณะเลย
และข่าวดีที่สุดคือจะเปิดให้ทดลองใช้ฟรี ยี่สิบ พฤษภาคมนี้แล้วด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องย้ำเลยนะคะ ฟรีค่ะ
ครับผม
แต่มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ นอกเหนือจากเรื่องความสะดวกสบาย หรือการแก้ปัญหารถติดเฉพาะหน้าแล้วเนี่ย คือการที่ศูนย์จัดแสดงสินค้าหรือศูนย์กิจกรรมใหญ่ ๆ อย่าง Impact เนี่ย มีรถไฟเข้าถึงโดยตรงแบบนี้เลย
ครับ
ในระยะยาวมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแค่พฤติกรรมการเดินทางของคนนะคะ แต่อาจจะส่งผลไปถึงเอ่อกลยุทธ์การจัดงานอีเวนต์ต่างๆ หรืออาจจะส่งผลต่อรูปแบบการพัฒนาพื้นที่รอบๆ เมืองทองธานีในอนาคตไปเลยก็ได้
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ คือมองไปไกลกว่าแค่เรื่องการเดินทาง
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามดูกันต่อไปค่ะว่าผลกระทบในระยะยาวจะเป็นอย่างไรนะคะ